สวัสดีจ้าแฟนเจ๊ดำทุกคนนะจ๊ะ เจอกันทุกคนประจำทุกวันนะกับการวิเคราะห์ฟุตบอลแบบเจ๊เจใน OKJdum นั่นเองนะจ๊ะวันนี้แชมเปี้ยนชิพอังกฤษ วิเคราะห์บอลแบบเจเจใน OKJdum สนับสนุนโดย ค่ำคืนวันจันทร์แบบนี้นะ ดึกเลยตีสามตรงนะพวกแกนะ อันดับ เจ็ด อดีตแชมป์พรีเมียร์ลีกหนึ่งสมัยอย่างกุหลาบไฟแบล็คเบิร์นโรเวอร์สนะจะเปิดอีวูดพาร์คเจอกับบ๊วยเลยอย่างวีแกนแอตเลติกนั่นเองนะจ๊ะ โดยแบล็คเบิร์นเนี่ยชนะ สอง เสมอ สอง แพ้ หนึ่ง จากนัดหลังสุด วีแกนเสมอ สอง แพ้ สาม ไม่ชนะใครเลยฟอร์มห่วยแตกมาจมอมบ๊วยอยู่ตรงนี้เนาะแต่ว่า head to head พวกเขาดีกว่าแบล็คเบิร์นซะงั้น ห้า เกมล่าสุดที่เจอกันวีแกนไม่ชนะไป สาม เสมอ หนึ่ง และแพ้แบล็คเบิร์นแค่เกมเดียวนั่นเองนะจ๊ะเอาตัวผู้เล่นหน่อยก็แล้วกันแบล็คเบิร์นวันนี้เฮเดนคาร์เตอร์ไทเลอร์มอร์ตันกองกลางตัวยืมจากลิเวอร์พูลเนาะแล้วกองหน้าเป็นเบนเบเรตันนั่นเองนะ ส่วนวีแกนแอตเลติกชื่อคุ้นหมดเลยสตีเฟนคอเกอร์แม็กซ์พาวเวอร์และกองหน้าอดีตเด็กปั้นแมนยูเต็ดอย่างวิลคีน คู่นี้แบล็คเบิร์นบังคับชนะ หนึ่ง ประตู พวกแกโอเค ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ยิงห่าง สอง ประตูเมื่อไหร่โอเคฟินเฟอร์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ซึ่งที่เราดูแล้วเหนือกว่าชัดเจนทุกกระเบียดนิ้วเลยสำหรับกุหลาบไฟนะวันนี้น่าจะเก็บ สาม แต้มได้ลุ้นแค่สกอร์ขาดเพื่อจะฟินเฟอร์กันแล้วกันเนาะเพราะฉะนั้นวันนี้แบล็คเบิร์น โรเวอร์ส โอเค ฝากไว้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้นะจ๊ะ แฟนเพจเจ๊ดำภาษาไทยนะ YouTube OKJdum วิเคราะห์บอลล้วนๆ Subscribe สั่นกระดิ่งให้ด้วย แล้วก็ TikTok ไป follow กันได้ที่เจ๊ดำ Official นั่นเองนะอย่าหายรอดนะ เหมือนเดิมมีความสุขสนุกกับฟุตบอลในทุกวันกันแล้วกัน OKJdum ก็มาทุกวันพรุ่งนี้เจอกันใหม่นะจ๊ะ ไปเว้ย